เขามีแผนไปที่ภูกระดึง
จริงปะเนี่ย
เรา จริง เราหน่อยได้ไหมคะ
เอ๊ะมันจะดีไหมนะ
พร้อมแล้วคุณ ครับผม
อ่ะ หนึ่งสองสาม
เห็นแล้วว่า
ช่วยผม ช่วยผ่านหรือช่วยไม่ผ่าน
ไม่เคยห้ามอะไรวินนี่ได้เลย ครับ
อย่านะผมว่าผมรู้นะว่าคำนี้คำอะไร
ไม่ผ่านนะคะพี่ภูยังมีคำที่สองครับ
อย่านะสาววาน
แล้วปกติเวลาไปเที่ยวไปคนเดียวหรือไปกับใครอะคะ
อืม
ไปกับใครหรอ
อยากให้ตอบว่าไปกับใครอ่ะ เอาไปกับแฟน ไปกับเธอ ไม่ไม่ใช่คนที่ไปเขาใหญ่ด้วยใช่ไหม อยากให้ตอบว่าอะไร โฟร์ คนนั้นคนนั้นคือใคร อยากให้ตอบบอลใช่ไหมสาววาน กินแล้วเสร็จแล้ว
โอเค
น้องมินได้ด้วย
โห
ใส่ยากนะ
เรานะ ถ่ายให้ทันนะ โอ้ยสามข้อโยนหมดเลยค่ะ พวกเราเก่งไหมคะเก่ง
เก่งในเรื่องแกล้งคนอื่นครับ ใครที่รีบถ่ายวิดีโอลุคนี้ไปนะครับผมก็อย่าลืมนะครับตั้งค่าโทรศัพท์เป็น โฟร์ เค ด้วยนะครับผม
อ่า
และใครจะเอาไปลงทวิตเนี่ยก็ลงแบบ โฟร์ เค ให้ด้วยนะ
Phuwin เหมียวสามสองหนึ่ง action หนึ่งสอง พี่ภูพี่ภูข้างขวาไม่เห็นเลยอะทำไงดีข้างขวาข้างขวาข้างขวา โอเคขอเสียงปรบมือ
ดูมีความสุขกันเหลือเกิน
ฟินนะ การที่มี มีโมเขาเรียกนะเป็นแบบ motion แบบ เบาๆ มันโคตรบาดใจไหมคะ โอ้โหเมื่อกี้พี่ตั้มมากเลยอ่ะ วันนี้พี่ตั้มหล่อปะคะ ภาพในเมื่อกี้บาดใจปะคะ
ใครไม่มาวันนี้นะจะพลาดนะ เพราะเธอจะไม่มีวันได้เห็นอะไรแบบนี้อีก และจำไว้เลยนะสามร้อยคนข้างหน้าเนี่ยไม่มีใครเต้นเป็นเลยสักคน ขออนุญาตไม่เชื่อ
ด้วยนะคะ
ไอ้นะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
กิม
กิม
ไทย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 
ประเทศเกาหลีครับ
เกาหลีอะไรคะเกาหลีอะไรคะ
เกาหลีใต้
ถูกต้อ
โอเค
ง
ไอเฟล อ๋อฝรั่งเศส
ถูกต้อ
อ่า
ง พีท ตอบค่ะตอบค่ะ อะไรก็ได้ค่ะ พิซซ่าพิซซ่า
พิซซ่า อิตาลีป่ะครับผม โอเค
โอ้ย ชึบอะไรอะไรอะไรชึบชึบ อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ประเทศอะไรเตะบอลดังๆ บราซิลอะไรนะ สเปนไม่ถูกครับ อังกฤษอังกฤษถูกแล้ว ต่อค่ะต่อค่ะ อุ้ยอันนี้คืออะไร อเมริกาถูกต้อง ทำไงดีภูมิอะไรครับ สามสอง จีนค่ะ อะไรนะคะ คุณรู้ได้ไงคะ ถูกต้อง รู้ได้ไงว่าเป็นจีนเลย
เก่ง อ๋อถ้าอ่านปากเพื่อน
ไม่ไหวไม่ไหว โอเค
ใครเมื่อกี้ get คำใบ้อันแรกไหม ไม่ไม่ไม่ get ใช่ปะ คือ มันมันคือเกมที่เราเล่นตอนเด็กอ่ะแต่ถ้าเป็นฝรั่งอ่ะเขาจะร้องว่า London Bridge is falling down ก็เลยไม่รู้ว่าจะใบ้ยังไงประเทศอังกฤษก็เลยแบบ ขอยืมมือหน่อย
พร้อมแล้ว three two one action อันนี้เป็นรอบซ้อมนะคะ วินนี่คะรอบซ้อมนี่มีเลขไหนตรงกันไหมคะ มีมีเนาะตรงอยู่หนึ่ง โอเค เราจะถ่ายไปให้ครบห้าสิบหกวิเนาะ แล้วเดี๋ยวคนถ่ายจะยกมือนะคะ โอเคนะ โอเคนะถ่ายให้มันน่ารักที่สุดไปเลยครับพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง action เราจะถ่ายไปถึงห้าสิบหกวินะทำท่าอะไรบอกมาได้เลยตอนจบ โอเค สำหรับใครนะคะที่ได้ benefit นะคะจบงานแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะให้อยู่ต่อนะคะเพื่อรอรับ โอเคมองกล้องนะคะ โอ้โห
ฮะผื่นน้องขึ้นแล้วเหรอเออว่ะ ร้อนอ่ะ
ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค นะคะทำ challenge นะคะกับพี่ภูในช่วงแรกห้าค่ำห้าสิบหกวินาทีนะคะสามารถรอรับหลังจบงานรอรับไฟล์ได้รวมไปถึงนะคะสำหรับการที่ได้ถ่าย group shot นะคะภาพนิ่งนะคะหนึ่งต่อห้า คนนะคะจากการถ่าย photo group หนึ่งต่อสิบ สองกรุ๊ปนะคะทั้งภาพนิ่งและ ไฟล์วิดีโอห้าวินาทีนะคะทุกท่านนะคะที่ได้รับสิทธิ์นะคะหลังจบงานแล้วเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวพวกเราทางซัมซุงนะคะเดี๋ยวก็จะลงไว้ให้นะคะก็สามารถติดตามได้นะคะในทั้ง X นะคะไปดูคลิปได้เลยคมชัดแน่นอนเนาะ
ครับผม
ทีนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวให้พี่ภูนะคะฝากผลงานกับแฟนๆดีกว่า
ครับผมก็อาจจะเสียใจกันนิดนึงแต่ว่าเวลาวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับผมดังนั้นการที่เจอกันครั้งหน้าก็มาเจอกันตามผลงานแล้วก็ตามอีเวนต์อื่นๆได้นะครับผมก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีซีรีส์เรื่องเอ่อ Taste นะครับผมที่จะปล่อยกันเร็วๆนี้นะครับภายในเดือนหน้านะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
อ่า
มีซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับผมที่จะปล่อยภายในปีนี้นะครับ
ใครใครได้ดูบ้างโอ้โหยอดวิว สามจุดห้า ล้านอ่ะ
<laughs> ยอดวิว trailer ยอดวิว trailer ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็เอ่อเดี๋ยวฝากติดตามผลงานเพลงจาก Riser Music เร็วๆนี้นะครับผม
ว้าว
แล้วก็ <laughs> แล้วก็เอ่อมีผลงานลับอันนึงเดี๋ยวค่อยมาแชร์กับทุกคนให้ฟังกันแล้วกัน ครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับผม
มี secret ด้วยอ่ะ
ใช่ครับมี Secret ครับ มีตลอดทั้งปีครับผม
โอเค ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับ guest คนพิเศษของเราค่ะ Phuwin
ขอบคุณครับ
นะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ